สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆ ของชาวปีวอกในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การทำนายก็จะเป็นภาพรักโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆไปเป็นวิทยาทานในการดำเนินชีวิต แล้วก็ขอให้การ ทำนายนั้นเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต แล้วก็สามารถนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะการทำนายก็ในรูปแบบของความรักโดยทั่วไปก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็คนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักก็อย่าได้คิดมากนะคะขอให้นำสิ่งดีๆนั้นไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักของคุณเพื่อเป็นแนวทาง และอีกอย่างก็ขอขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยทั้งสมาชิกคนเก่าและคนใหม่ที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์คำติชมต่างๆถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะคะถือว่าเราเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับที่ดีซึ่งกันและกันนะคะอันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรจะดีจะร้ายอย่างไรเราก็มาดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เริ่มจากอดีตสิ่งที่ผ่านมาในความรักของคุณมองจากภาพไพ่ค่อนข้างแฮปปี้เป็นอะไรดูดีมากๆเลยได้สองถ้วย The World หกถ้วยเหมือนกับว่าความรักของคุณสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นรักต่างวัยรักที่มีแต่ความเข้าใจซึ่งกันและกันมีความรักที่สดใสแล้วก็มีความผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้นและความรักของคุณนั้นต่างคนต่างเหมือนกับว่ามีการรอคอยให้โอกาสซึ่งกันและกันและใช้ความพยายาม แล้วก็มีความพยายามทุกวิธีทางที่จะ ทำเกี่ยวกับความรักหรือ เป็นการแสดงออกซึ่งความรักเกิดขึ้น ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะต่างคนต่างมีอิสระเสรีภาพซึ่งกันและกัน หรือบางคนอาจจะมีรักทางไกลมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวซึ่งกันและกันที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่แฮปปี้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้น ถือว่าใช้ได้เลยไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะปัญหาไม่ค่อยมีเลยดูจากภาพไพ่อันนี้เราก็มาดูกันซิแล้วความ รักในปัจจุบัน สถานการณ์ความรักในปัจจุบันจะมีพลังงานอะไรเกิดขึ้น ก็อาจจะสลับกันได้ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าเป็นเช่นไรพลังงานความรักของคุณอย่างที่บอกสำหรับบางคนอาจจะมีรักทางไกลหรือมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักของคุณนั้นค่อนข้างมีความชัดเจนมั่นคง แล้วก็มีความหนักแน่นพอสมควรแต่ มี Temperance เกิดขึ้น ความรักของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวก มีความหนักแน่น แต่ขอให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ และความคิดความรู้สึกที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน อาจจะเป็นปัญหาได้ในบางครั้ง และอุปสรรคปัญหาต่างๆ คุณและคนรักพยายามสู้ แล้วก็ฝ่าฟัน และผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ในขณะนี้อุปสรรคและปัญหาคือเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกของคุณ และคนรักของคุณมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วมีความสุข มีความสมหวัง แฮปปี้ และปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นอย่างดีสำหรับคนที่มีความผิดใจกันหรือไม่เข้าใจกัน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน เพราะว่าความรักครั้งนี้ดูแล้วมีความหนักแน่นพอสมควร แต่อันนี้เราไปดูซิพลังงานความรักของคนรักของคุณล่ะ เป็นเช่นไร มองจากภาพไพ่คุณและคนรัก มีการวางแผน มีเป้าหมาย เกี่ยวกับความรักชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเป็นอย่างดี เพราะว่าได้สองไม้เท้าแล้วก็ยืนคู่กันถือลูกโลก นั่นก็หมายความว่าคุณและคนรักมีเป้าหมายที่ชัดเจนซึ่งกันและกัน เคยวางแผนมีอนาคต แล้วก็ไม่ว่าจะทุกข์ว่าไม่ว่าจะสุข ต่างคนต่างไม่ทิ้งกัน เหมือนกับว่าเขามีความรักที่ดีให้คุณ คุณก็มีความรักที่ดีให้เขานะคะ ภาพไพ่ใบนี้ ต่างคนต่างเหมือนกับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ และอย่างพลังงานความรักของเขาได้สิบเหรียญหมายถึงความมั่นคง เกี่ยวกับการเป็นคู่เป็นครอบครัวมีความอบอุ่นมั่งคั่ง การเงินการทองเขาก็มีสุขอยู่ดีมีสุข คุณและคนรักในช่วงนี้คือต่างคนต่างอยู่ดีมีสุขไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ และอย่างไม่ว่าคนรักหรือว่าคุณจะไปไหนมาไหนก็มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน คอยถามคอยไถ่และก็คอยรอคอยกัน และหกไม้เท้าขึ้นสองใบทั้งคุณและก็คนรัก มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีความสมหวังอย่างที่คุณตั้งเป้าเกี่ยวกับความรักของคุณไว้ เป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแผนการในชีวิตคู่ชีวิตความรักของคุณ มีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ได้รับการร่วมมือและก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างเป็นอย่างดี ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าจะมีปัญหาก็เกี่ยวกับอารมณ์ความคิดความรู้สึกมากกว่า ที่ต่างคนต่างอาจจะค่อนข้างมีอีโก้สูง นี่คือปัญหาแต่จริงๆแล้วมองจากภาพไพ่ทางอดีต สถานการณ์ปัจจุบันความรักทั้งคุณแล้วก็เขา เป็นอะไรที่เลิศหรูดูดี แล้วก็เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆเลย แต่เพื่อความชัวร์เรามาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในอนาคตมาข้างหน้า จะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวถึงคนโสดที่ยังไม่ได้เจอใครเลย โห มาเดือนนี้เป็นอะไรที่น่าอิจฉา มาทั่วทิศเลย ทั้งดินน้ำลมไฟ จะเอาใครก็เลือกให้ดีๆแล้วกันนะคะ แต่ที่แน่ๆ โอ้โห มีคนเข้ามาเยอะเลยอ่ะ เป็นอะไรที่มีเสน่ห์เหลือล้นเลยนะ คนโสดชาวปีวอกนะคะ มีคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ธาตุลม เมถุน ตุลกรม โอ้โห มาทุกราศีเลยอ่ะ แต่ยังไงก็ต้องดูให้ดีๆก่อนนะ แต่ที่แน่ๆดูแล้วก็มีความรักที่มั่นคงต่อกันอยู่ แล้วก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเฉลิมฉลอง มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ แต่จะมีปัญหาอีตรงเกี่ยวกับอาจจะความไม่เข้าใจในบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะมีความแตกต่างทางด้านอายุ วุฒิภาวะ หรือความคิดทัศนคติต่างๆ อาจจะทำให้เกิดการแตกหักหรือ มีการแง่งอนกันเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วย เพราะว่าคล้ายๆว่าความรักของคุณครั้งนี้ มีคนหลายคนเข้ามาเป็นตัวเลือกอ่ะ คุณก็อาจจะตัดสินใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คล้ายๆว่ารักพี่เสียดายน้อง คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่ แต่ยังไงต้อง เลือกเพียงแค่หนึ่งคนนะคะ ที่อยู่ในใจของคุณนะคะ สำหรับคนโสด สงสัยเดือนนี้ หลายๆคนคงต้องมีความรัก หรือเจอคนที่ใช่เข้ามาอย่างแน่นอนเลย แล้วคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว หรือคนคุยคบหาดูใจกันอยู่ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณวันข้างหน้า เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ช่วยเหลือเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดี แล้วก็มีความเข้าใจ มีอะไรเกิดขึ้นที่น่ายินดี มีการเฉลิมฉลอง มีสิ่งที่น่าปิติยินดีเกิดขึ้น แล้วก็ อยู่กันเป็นคู่เป็นครอบครัว มีความมั่นคงมั่งคั่ง เป็นปึกแผ่นเกี่ยวกับความรัก แต่ก็จะมีปัญหาก็อย่างที่บอกเกี่ยวกับอารมณ์ความคิดความรู้สึก อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มีปากมีเสียง ก็ต้องให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ แล้วก็พยายามควบคุม control สติตัวเองให้ตั้งมั่น อะไรที่ปล่อยวางได้หรือให้อภัยกันได้ก็ควรให้อภัยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณก็คือสามเหรียญ มีเก้าดาบอาจจะมีเรื่องให้คิดเครียดมากปวดหัว มีความกังวลเกิดขึ้น แล้วก็ ระวังอารมณ์มาเร็วไปเร็วทั้งคู่เลยมีอีโก้สูง แต่สามเหรียญหมายหมายความว่าคุณอาจจะตกลง แล้วก็มีความปรับเข้าปรับความเข้าใจพูดคุยกันได้เป็นอย่างดีในทุกเรื่องได้รับการสนับสนุนกับคนรอบข้าง แล้วก็ไพ่นางฟ้า ให้คำแนะนำคือมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเกี่ยวกับความรัก มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ที่แน่ๆคือมีพลังกายพลังใจที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ คุณและคนรักสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็พึ่งพาอาศัยได้ด้วยตัวเอง คือต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็มีเรื่องประนีประนอมกัน และอีกอย่างก็คือ ที่สำคัญคือความแข็งแกร่งเกี่ยวกับความรัก จะต้องจับมือกันไว้ให้แน่นๆ และอีกอย่างคุณและคนรักก็มีคอมมิตเมนต์ที่ดีซึ่งกันและกัน มีอะไรหลายๆอย่างที่ไปด้วยกันได้ มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกัน มีข้อตกลงสัญญิงสัญญา มีการผูกมัดซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าความรักครั้งนี้เป็นคอมมิตเมนต์ที่ถาวรคงทนแล้วก็ยาวนานนะคะ สรุปแล้วความรักของคุณ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งนั้นเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องพูดอะไรมากเลยอะสำหรับเดือนนี้ คือเลิศหรูดูดีอะเกี่ยวกับความรักของคุณ ก็ขอให้ทุกคนทั้งคนโสดคนมีคู่มีครอบครัว คนกำลังคุยกันอยู่ก็มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ แม่หมอก็ยินดีด้วยกับ กับทุกๆคนที่มีความรักที่ดีเข้ามานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดี ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ